สวัสดีค่ะ พี่พี เอฟ ซี ทุกคน ค่ำคืนนี้นะคะ มาพบกับช่องน้องสาพระแท้นะคะ เป็น อี พี ที่ ยี่สิบเก้า กันแล้วนะคะ วันนี้หนูก็มาดึกนิดหน่อยนะคะ อาจจะไม่หน่อยก็ได้นะคะ อ่า หนูวันนี้นะคะ หนูก็นำพระนะคะ มาไลฟ์ให้พี่พี เอฟ ซี รับชมกันนะคะ เดี๋ยวหนูจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ สะดวกโทรก็เป็นศูนย์ เก้า แปด สี่ หก สอง สอง หก สี่ สอง ค่ะ ส่วนพี่ๆท่านใดสะดวกแอดไลน์นะคะ ลิงก์แอดไลน์อยู่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเป็นรายการที่หนึ่งเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นหลวงพ่อเพิ่มค่ะ เหรียญหลวงพ่อเพิ่มอยู่ใน อ่า ในกล่องในกรอบแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้วจังหวัดอยุธยาค่ะ อ่า เป็นเหรียญปีสองห้าห้าสองนะคะ เดี๋ยวหนูหยิบขึ้นมาให้พี่ๆ เอฟ ซี ดูกันนะคะ นี่นะคะ เหรียญหลวงพ่อเพิ่ม พี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดเป็นลูกศิษย์ลูกหาท่านมาปิดไปได้เลยนะคะ เป็นเหรียญโภคทรัพย์วัดป้อมแก้ว อำเภอบางไทรจังหวัดอยุธยาค่ะ เป็นเหรียญปีห้าสองนะคะ เหรียญใหม่ๆเลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ หนูขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ อยู่ในกล่องแบบนี้เลยนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สองค่ะ รายการที่สองนะคะ เป็น อ่า เหรียญหลวงพ่อทวดนะคะ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ ด้านหลังเป็นพระพรหมปัญญานะคะ เป็นหลวงปู่ดู่วัดสแกจังหวัดอยุธยาค่ะ เหรียญนี้เป็นเหรียญปีสามสองนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สอง หนูขอที่สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามค่ะ รายการที่สามนะคะ มาเป็นพระแก้วค่ะพี่ๆ เป็นพระแก้วจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ พระแก้วรายการนี้นะคะ หนูขอที่สองร้อยบาทค่ะ เป็นรายการที่สามนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่นะคะ เป็น อ่า หลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนค่ะ เหรียญหลวงปู่รอดวัดวังน้ำวน รายการนี้นะคะ งานเก่าๆสวยๆ หนูขอพี่ๆที่ สี่ร้อยบาทค่ะ เก่าๆเดิมๆเลยนะคะพี่ๆ รายการต่อไปนะคะเป็น เป็นหลวงพ่อเงินวัดใหม่คำวันนะคะ เลี่ยมกรอบเดิมเลยนะคะพี่ๆ หลังเป็นด้านหลังเป็นหลวงพ่อทันใจนะคะ หลวงพ่อเงินรายการนี้หนูขอที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ เป็นพระใหม่นะคะ รายการต่อไปนะคะมาเป็น อ่า เป็นหลวงพ่อโตค่ะ พระพุทธไตรรัตนายก หลวงพ่อโตรุ่นพิเศษนะคะ วัดพนัญเชิงวรวิหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ พระพุทธไตรรัตนายกนะคะ รายการนี้นะคะ หนูขอพี่ๆที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ เป็นพระใหม่เหมือนกันนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทพร้อมกล่องเลยนะคะพี่ๆ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ มาเป็น เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาเก่าโบราณค่ะ มีอ่าพวกอ่าเม็ดแร่ติดด้วยนะคะพี่ๆ เก่าๆเดิมๆเลยนะคะ องค์นี้ หลวงพ่อเงินรายการนี้นะคะ หนูขอที่ ห้าร้อยบาทค่ะ เป็นหลวงพ่อเงินรายการที่เจ็ดนะคะ ห้าร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ มาเป็น หลวงพ่อเงินเช่นเดียวกันค่ะ เป็นอ่า พี่สินะคะเป็นหลวงพ่อเงินปืนแตกค่ะ มีค่าเขียวๆก่อตามองค์ด้วยนะคะ พี่ พี เอฟ ซี ดูการเลี่ยมของเขานะคะ เหมือนมันจะออกเบลอๆหน่อย หรือว่ากล้องหนูเบลอไม่แน่ใจนะคะ พี่ๆให้ พี่ พี เอฟ ซี ให้หนูถ่ายรูปให้ชมได้เลยนะคะ ลิงก์แอดไลน์อยู่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ นี่นะคะ หลวงพ่อเงินปืนแตกรายการนี้หนูขอที่สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็น เหรียญหลวงพ่อลาภค่ะ เหรียญหลวงพ่อลาภวัดบางเพียนจังหวัดพิจิตรค่ะเป็นเหรียญปีสี่ศูนย์นะคะพี่ๆเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะหนูอยากให้พี่ๆเก็บไว้นะคะ รายการต่อไปนะคะมันเป็นหลวงพ่อเงินกันอีกแล้วค่ะพี่ๆเป็น รายการที่เท่าไหร่แล้วนะ เป็นรายการที่สิบแล้วนะคะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมค่ะ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมปีสองแปดค่ะพี่ๆ พี่ๆ เอฟ ซีดูใต้ฐานนะคะ หลวงพ่อเงินรายการที่สิบหนูขอที่สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปเป็นนางพญาพิมพ์เขาโค้งนะคะ ของกลุ่มวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกค่ะ นางพญารายการนี้นะคะหนูขอที่ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็น เหรียญหลวงปู่หุนค่ะ หลวงปู่หุน พระครูสุภมงคล เป็นเนื้อนวะนะคะพี่ๆ ด้านหลังเป็นพระพิฆเนศนะคะวัดบางพึ่ง วัดบางครึ่งจังหวัดฉะเชิงเทรา รายการนี้นะคะเหรียญหลวงพ่อหุนหลวงปู่หุนหนูขอที่ สองร้อยบาทพร้อมจัดส่งเลยค่ะ รายการต่อไปนะคะมาเป็นสมเด็จกันบ้างค่ะเป็นสมเด็จเก่านะคะ บางขุนพรหมนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เก็บไว้เลยนะคะพี่ๆ รายการนี้นะคะหนูขอที่ สองร้อยบาทค่ะค่าแป้งเต็มองค์เลยนะคะพี่ๆสองร้อยบาทเท่านั้นค่ะ รายการต่อไปนะคะมาเป็นซุ้มกอค่ะ เป็นซุ้มกอกำแพงเพชรเก่าๆเลยนะคะมีคราบฝุ่นคราบอะไรติดอยู่ตามองค์นะคะ ซุ้มกอรายการนี้ขอที่สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็น พระอัฏฐารสค่ะพี่ๆ พระอัฏฐารสรายการนี้หนูขอที่ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็น นางพญากู่วัดบรมธาตุเก่าค่ะ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ รายการนี้นะคะนางพญาหนูขอพี่ๆ เอฟ ซี ที่ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปมาเป็นสมเด็จกันอีกแล้วนะคะเป็น สมเด็จพิมพ์ประ พิมพ์พระประธานนะคะ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ นี่นะคะ รายการนี้ขอที่สามร้อยบาทค่ะเป็นพิมพ์พระประธานนะคะ รายการต่อไปนะคะมาเป็นพระปิดตาบ้างค่ะ เป็น พระปิดตาเก่ายันยุ่ง พระปิดตาเก่ายันยุ่งนะคะ รายการนี้นะคะหนูขอที่ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็น อืม เป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาค่ะ ของวัดบางคลาน รายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อเงิน รายการที่สิบเก้าหนูขอที่สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบค่ะเป็นแหวนเก่าค่ะ แหวนเก่าลงยานะคะพี่ๆ วัด วัดทางกระบือนะคะ แหวนวงนี้นะคะหนูขอพี่ๆที่ สองร้อยบาทค่ะเป็นแหวนรายการที่ยี่สิบค่ะ ต่อไปนะคะเป็นรายการปิดท้ายนะคะพี่ๆรายการปิดท้ายนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธนะคะ วัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เป็นเหรียญปีหนึ่งสองนะคะพี่ๆหลวงพ่อคูณรายการปิดท้ายนะคะหนูขอที่ สี่ร้อยบาทค่ะ เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะเป็นรายการปิดท้ายหนูขอที่สี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะ อี พี ที่ ยี่สิบเก้า ได้จบลงแล้วนะคะหนูขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมเข้ามากดติดตามช่องของหนูนะคะ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะสวัสดีค่ะ